แข่งกับรถแล้ว <laughs> แข่งกับซาเล้งแล้ว แข่งกับแม่คอนลอยนะครับผม แข่งกับแม่น้ำมูล สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับ วันนี้หลังจากที่อาบน้ำเสร็จนะครับ รีบมากเลยคำหมื่นของเรา ขัดผิวยังไม่ค่อยเสร็จดีเท่าไหร่นะครับผม รีบมากเลย อยากจะมาหาเพื่อนมากกว่านะครับผม อยากจะมาบ้านศรีนวลนะครับผม เฮ้ย แข่งกับรถแล้ว <laughs> แข่งกับซาเล้งแล้ว แข่งกับแม่คอนลอยนะครับผม แข่งกับแม่น้ำมูล วันนี้อาจจะสั่นนิดนึงนะครับผม เบาเบาเบาคำหมื่น ลุยข้ามไปเลยครับผม คิดถึงกันมากนะครับ วันนี้ภาพอาจจะสั่นนะครับผม พอดีไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาด้วยนะครับ รีบมากเลย ลัดอย่างเดียวเลยนะครับผม ดีนะครับที่เขารู้ความนะครับ ว่าพอถึงไม้เขาจะเบรกนะครับ นี่ทางมา อาบน้ำยังไม่เสร็จเลยครับ รีบมากเลย รีบมาบ้านศรีนวลมากเลยครับ โอ้ รักกันมาก ออกกำลังกายนะครับเอาออกกำลังกายช่วงเช้านะครับ ผมออกกำลังกายช่วงเช้า หลังจากที่อาบน้ำเสร็จนะครับ ผมอาบน้ำเสร็จก็ แวะมาบ้านศรีนวลก่อนเลย ให้คำหมื่นได้เดินนะครับหลายท่านเป็นห่วงสุขภาพนะครับเจ๊หมื่นเดี๋ยวกลัวจะ ไม่สบายนะครับ ผมเดี๋ยวจะไม่ได้เดินนะครับวันนี้เดินทุกวันนะครับ เดินทุกวัน พามาหาเพื่อนรักทุกวันได้ผ่อนคลายทุกวัน ดูเพื่อนสาวยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับ ผมสักคิ้วถาวรนะครับ ส่วนเจ๊หมื่นก็อาบน้ำมาแล้วนะครับ ผิวตัว ดำเมี่ยมเลยนะครับ สวยเลยนะครับ ผม เนื้อตัวสวยเลย เอาหอมหอมหอมกัน คิดถึงกันมากเลย โอ้สองสาวเรา ดีใจมากเลยนะครับ ผมที่ได้มาบ้านศรีนวลคำหมื่นนะครับ ถ้าได้มานี่อุ่นใจมากเลยนะครับ อุ่นใจที่สุดนะครับ ผมได้อยู่ด้วยกันนะครับ ผม ดีใจมากๆเลยนะครับ ครับ กอดหอมกันนะครับ คิดถึงกันมากเลยนะครับเป็นภาพที่น่ารักอีกแล้วนะครับผม ช้างสองเชือกนี้มีมุมน่ารัก ให้เราดูทุกวันนะครับผม กอดกันไม่เคยห่างนะครับ หอมหน่อยก็เหมือนหอม จูบหน่อยก็เหมือนจูบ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  จูบชีนวลหน่อยเร็วจูบหน่อย น่ารักมากเลยครับผม ทำได้น่ารักมากเลยเจ๊หมื่นนะครับ หันหลังให้แล้วเจ๊หมื่น หันหลังให้ทำไม ออกกำลังกายช่วงเช้าบรรยากาศสดชื่นนะครับผมบรรยากาศดีมากเลยนะครับ สาวรุ่นใหญ่นะครับเขารักกันนะครับ สาวรุ่นใหญ่เขารักกัน ศรีนวล จ้าก่อนเร็วศรีนวล จ้าก่อน กินอ้อยหวานๆด้วยกันนะครับผม อือหือ อร่อยเลย เช้าที่แสนสดใสนะครับวันนี้อยู่กับเพื่อนสาวนะครับ รักและก็คิดถึงเลยมาหานะครับ พากันเหมือนมาทุกวันนะครับผม หลังจากที่ไปทำงาน ห่างกันเป็น1 เดือนแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้เจอกันทุกวันมีความสุขทุกวันเจอกันทุกเช้าทุกเย็นนะครับ ภาพบรรยากาศอบอุ่นที่ทุกท่านทุกคนอยากเห็นนะครับตอนนี้กลับมานะครับความอบอุ่นกลับมาอีกแล้วนะครับไม่ได้ห่างกันไปไหน จะอยู่ด้วยกันนะครับ อยู่กันไป เรื่อยๆนะครับผมช่วงนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ที่รักและก็เอ็นดูคำหมื่นศรีนวลบัวตองพี่ดาวนะครับผม ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องพังคำหมื่นของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็พาคำหมื่นมาเดินเล่นมาหาศรีนวลเหมือนเดิมนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ